สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกประวัติของอัศวินหน้าใหม่ของเรานะครับ ซึ่งอยู่ในคณะปฏิวัตินะครับ Kiriel นั่นเองนะครับผม จะเป็นการเล่าประวัติคร่าวๆเกี่ยวกับตัวเธอนะครับผม ยังไงก็รับฟังกันได้เลยนะครับ Kiriel นะครับเป็นอดีตสมาชิกของกลุ่มเงานะครับ Shadow Clan กลุ่มเงานะครับ สมาชิกก็จะมีพวกเจน แบล็กโรส เซล่า เอลลิน และเอลเลียนอะไรประมาณนี้นะครับ Kiriel นะครับเป็นพี่สาวของบาริสต้านะครับ แต่ Kiriel กับบาริสต้านั้นไม่รู้นะครับว่าเคยเป็นพี่น้องกันมาก่อนนะครับ พ่อของพวกเธอเนี่ยมีฉายาว่า เจ้าแห่งความตายนะครับ ก็คือหัวหน้ากลุ่มเงาทั้งหมดนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยก็โดนฆาตกรรมโดยอดีตสีจักรพรรดิไคนั่นเองนะครับ วันหนึ่งนะครับ Kiriel ได้รับการฝึกฝนวิชาลอบสังหารที่เหี้ยมโหดนะครับ และระหว่างการฝึกฝนนั้นเธอได้หายตัวไปนะครับ ทางกลุ่มเงาเองก็ออกตามตัวนะครับ แต่ไม่พบเจอนะครับ ก็เลยคิดว่า Kiriel นั้นเสียชีวิตจากพวกนักฆ่าไปแล้วนะครับ ตัว Kiriel เองเนี่ยก็คิดว่าไม่รอดจากการซ้อมลอบสังหารในครั้งนี้แน่ๆนะครับ แต่แล้วนะครับ เธอก็ได้รับการช่วยเหลือจากนายพรานคนหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่านายพรานในคนนี้เนี่ยคือใครนะครับ และในวันที่เกิดคำสาปแห่งการทำลายล้างนะครับ ไอ้พวกเหล่า monster ทั้งหลายเนี่ยก็ได้ก่อตัว มีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ นายพรานคนที่ได้ช่วยเหลือ Kiriel นั้นก็ได้สละชีวิตตัวเองนะครับ เพื่อช่วยเหลือ Kiriel ให้รอดพ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ Kiriel จึงเริ่มฝึกฝนวิชาธนูนะครับ เพื่อปกป้องตัวเองจากพวกนักฆ่าและกำจัดเหล่า monster ทั้งหลายนะครับผม จะเห็นได้ว่านะครับ ปัจจุบันเนี่ยในเกม Kiriel นะครับ ได้ถือธนูเป็นอาวุธหลักนะครับ ซึ่งในอดีตเนี่ย Kiriel ก็จะเป็นพวกเหมือนนักฆ่าอะไรประมาณนี้นะครับ และหลังจากนั้นนะครับ Kiriel ก็ได้พบกับคณะปฏิวัติแห่งแสงลูมินัสนะครับ ซึ่งนำโดยหัวหน้ากลุ่มปฏิวัติเอลิเซียนะครับ Kiriel เองก็ตัดสินใจนะครับ ขอติดตามเอลิเซีย และได้ออกกวาดล้างกำจัด monster ทั้งหลายนะครับ ด้วยกันกับกลุ่มคณะปฏิวัติ ภายหลังนะครับ เอลิเซียเห็นฝีมือการยิงธนูของ Kiriel นั้น มีความรุนแรงและทรงพลังมากนะครับ และได้ยอมรับจากคณะปฏิวัติ จึงได้แต่งตั้งให้ Kiriel นั้น เป็นผู้บังคับบัญชาหรือหัวหน้าหน่วยที่ 1 ของกลุ่มปฏิวัตินั่นเอง เรียกสั้นๆก็คือมือขวาของเอลิเซียแหละครับ และนี่แหละครับก็คือจุดเริ่มต้นของ Kiriel นะครับ ที่ได้มาอาศัยอยู่กับกลุ่มคณะปฏิวัตินั่นเอง ครับจบกันลงไปแล้วนะครับผมกับประวัติของ Kiriel โนโตมของเรานะครับ ซึ่งก็ผมแปลมาจากไอเว็บของเกาหลีนะครับผม ไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังรับชมนะครับ มีอะไรติก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ครับถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe คลิปผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปต่อไปนั้นจะเป็นอะไรก็คอยติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย